ทุกคน เมื่อคืนคิดถึงกันมากใช่ไหม หืม คิดถึงกันมากใช่ไหม ถามหากันใหญ่เลย เมื่อคืนไม่ได้ไปไหนค่ะ ไม่ได้ไปเที่ยว ก็กลับมาก็ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ น่ารักที่สุดเลย ขอบคุณครับ โอ้ย กำลังใจมาแต่เช้าเลย ดูสิ กลับมาก็ เอ่อ อาบน้ำ ดูหนัง ดูอะไรแล้วก็นอน เมื่อวานหมด passion ในการไลฟ์ หมด passion เหนื่อยด้วยนะ แล้วก็เพลียด้วย เมื่อวานรู้สึกเหมือนแบบว่า เหมือนเป็นโรคอะไรนะ มันมีความรู้สึกเหมือนกล้ามเนื้อมันอ่อนแรงอะ แบบเพลียไม่มีแรงจะหยิบจะจับทำอะไรนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ทำไมไม่ไลฟ์ใน ไอ จี ก็อยากไลฟ์ใน TikTok บ้างอะค่ะ เปลี่ยนบ้าง แฟนคลับมีหลากหลายกลุ่มอะนะคะ เราต้องดูแลให้ทั่วถึง อืม อร่อยมาก ทำไมของเขามันเข้มข้นกว่าบ้านเราอะอืมแซ่บอีหลี เข้มข้นมาก อืม คนเกาหลีกับคนญี่ปุ่นน่ะ ถ้าจะดูว่าบะหมี่หรือราเมงอร่อยหรือไม่อร่อย เขาต้องกินแบบ เขาดูที่เสียงซูดด้วยนะแบบ อย่างเงี้ย ถ้าจะดูว่าอร่อยหรือไม่อร่อยอ่ะ วันนี้เสี่ยไม่มาไม่ต้องถามหาเสี่ย เพราะว่าวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะจริงจังกะละมังซักผ้ามากๆ วันนี้แผนที่เราจะไปคือหนึ่งไปวัด เสี่ยอย่าพาเสี่ยเข้าวัดนะ เอ่อ ตอนเช้าเนี่ยไปเข้าวัด แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาที่โรงแรม เพื่อที่จะเตรียมตัวสำหรับงานตอนกลางคืน บางคนถามว่างานที่เรามาที่ลาวเนี่ยคืองานอะไร เขาเปิดตัว Miss Grand ลาวนะคะ ผู้เข้าประกวด ยี่สิบ คน ยี่สิบ คน ก็เอ่อเชิญพวกเรามาอยู่ในอยู่ในงานแบบพิธีเปิดด้วยนะคะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะได้เห็นในในไลฟ์แหละ จบ เดี๋ยวออกไปก่อน ชอบแซมนะเสียมันชอบแซมมา <coughs> แต่บอกว่า พี่ฟ้าไม่แน่ใจถ้าไม่ได้มีไลฟ์ใน เอ่อ ในเพจ Miss Grand Thailand ก็น่าจะมีไลฟ์ทางเพจของ Miss Grand ลาว สักครู่นะคะ น่าจะจากห้องอื่น กิ่ง ใช่ชุดลาวสวยมาก เขาก็เป็นเหมือนแบบชุดประจำชาติบ้านเขา ซึ่งสวยมาก เดี๋ยวพี่ฟ้าให้ดู สบายดีแล้ว You look so beautiful, thank you. แสดงว่ามีคนคิดถึงเสียแน่เลย <coughs> ไอไม่ใช่จาม ไม่สบาย เกี่ยวอะไร อืมค่ะ ซื่นใจ วันนี้จะไปวัดเชียร์เลยไม่มา เสียถามว่า ไปวัดใช่ไหม เอาอิงฟ้าไปแทน จบ เมื่อวานไปดูเอ่อ ไลฟ์ย้อนหลังของบอสมา จบเหมือนกัน บอสยังจบ ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะคะ คือกำลังใจในการทำงาน <laughs> เป็นการอ้อนขอของขวัญ แบบอ้อมๆ อืม จบ อูมามิ เข้มข้น ไปเรียนก่อนนะ มามา ตั้งใจเรียน นี่ว่านี่สวยนะ พูดตรงๆวันเนี้ย มันน่ารักจุ้มปูจุ้มปีอ่ะ มันแบบ มันน่ารักอ่ะ ชุดมันหวานอ่ะ มันมันมีดอกไม้ด้วย แล้วหน้าก็แต่งเองวันนี้มันก็เลยดูแบบ มันดูน่ารัก เสี่ยเบิ้มเขาชอบมากลางคืนเขาไม่ชอบงานกลางวัน วันนี้ร่างไหน มึงก็ลองทายดูสิ ว่ากูคือใคร ทายดูสิ ร่างทรง หิวน้ำอะ แป๊บหนึ่ง แค่รักเธอยังไม่กล้าอ้าว มีระเบียง เพิ่งรู้ ตายแล้ว จะกลับอยู่แล้วเพิ่งรู้ว่ามีระเบียง อืม บอแบ ไม่ต้องบ่นคิดถึงเสีย อุ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ หมื่นหกคนดูสู้ชีวิต ที่ อุ๊ย <coughs> ลมขึ้น ที่ไลฟ์ตอนนี้เนี่ย เพราะว่าคิดว่าออกไปข้างนอกเนี่ย สัญญาณมันไม่ได้มากพอที่จะไลฟ์นะคะ มันก็จะกระตุกก็เลยแบบพยายามจะ พยายามที่จะไลฟ์ในห้อง เพราะว่ามันจะได้ไม่กระตุก สวัสดีน้องคนงามคนเก่ง สวัสดีค่ะ พี่ฟ้าอ่าอ่านไม่ทันไปเร็วมาก สวยขอบคุณนะคะ Princess ขอบคุณค่ะ Thank you guys อ่าไม่แน่ใจว่าไปวัดอะไร พี่ฟ้าเองพี่ฟ้าก็ยังไม่รู้ว่าพี่ฟ้าไปวัดอะไร ต้องถามทางกองนะคะ สบายดี เมื่อวานขอบขอบใจ ขอบใจหลายๆ ที่มาต้อนรับเห่ากับหมู่ที่สนามบิน น่าฮักขนาด ข้อยอยากให้พวกเจ้ารู้ไว้ว่าข้อยฮักเจ้าหลายหลาย และจะฮักตลอดไป แฟนคลับลาว น่าฮักขนาด วันนี้ไม่ใช่เสี่ยเบิ้มนะ ห้ามเรียกเสี่ยเบิ้ม เสี่ยเบิ้มเด็ดขาด วันนี้เราจะไป อุ๊ย ยูนิคอร์นเหรอ ขอบคุณค่ะ ไม่เคยเห็น วันนี้เราจะไปวัด ตอนเย็นเนี่ยเรามีออกงานด้วย ค่อนข้างจริงจัง อุ๊ย ขอบคุณค่ะ น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ ถ้าคิดถึงเสี่ยเบิ้ม เดี๋ยวเรียกให้ตอนกลางคืน แต่ว่าเสี่ยค่อนข้างเล่นตัวนะ เมื่อวานเสี่ยค่อนข้างที่จะนอย เสี่ยบอกเสี่ยงอน โดนด่าว่าแก่ เสี่ยก็เลยไม่มาแล้ว บอกว่าเสี่ยกลับยุโรปแล้ว บินกลับไปเมื่อตอนหัวค่ำ เสี่ยบอกฝากดูด้วย ลูกๆเสี่ยคนไหนดื้ออะไรเงี้ย เสี่ยกลับไปยุโรปแล้ว นะ เพราะว่าเมื่อวานเสี่ยแบบนั่งปาดน้ำตา บอกจะว่าเสี่ยอะไรก็ได้ แต่อย่าว่าเสี่ยแก่ เสี่ยรับไม่ได้ แค่นั้น บอกวันนี้ฝากอิงฟ้าออกงานที เพราะว่าต้องไปวัด เสี่ยไม่ถนัด เสี่ยไม่ถนัดงานเช้า เสียขอกลับไปพักใจแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันตอน Bangkok Thailand หรืออาจจะคืนนี้ ดูกันก่อน แต่คิดว่าคืนนี้เนี่ย พี่ฟ้าต้องนอนเร็วมาก เพราะว่าเราจะต้อง กลับก่อนน้องๆ เพราะว่าพี่ฟ้ามีงานที่กรุงเทพ รออยู่ เผลอๆอาจจะต้องกลับคืนนี้ด้วย ไม่แน่ใจ นะคะ <coughs> แต่ว่าต้องกลับก่อนน้องๆ เสียน่ารักมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รักแล้วก็เอ็นดูเสีย จบ ซูมหน้าไปเลย อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเครื่องบินนะคะ กำนันเบิ้ลออกไปทำงานแล้วแต่เช้าตรู่ ตื่นไปใส่บาตรตีห้าแล้วก็ออกไปทำงานแล้ว กำนันเบิ้ม ก็ไม่ค่อยมาเล่นโซเชียลหรอก กำนันเบิ้มอะ จบ จบ จะให้เป็นเสี่ย ดูชุดด้วย จะให้เป็นเสี่ยกันอย่างเดียวเลย ดูชุดด้วย จะเอะอะให้เรียกเสี่ย เอะอะให้เรียกเสี่ยดูชุด ด้วย ให้เกียรติชุดนิดนึง นะ ชุดหวานเจี๊ยบ ให้อิงฟ้าออกมาทำงานเถอะ จบ นี่เมื่อกี้เสียฝากมา กูจะเป็นไบโพล่าละ เริ่มเลย เป็นใครไม่รู้ตอนนี้ สับสนไปหมด เห็นคำว่าเสี่ยเบิ้มไม่ได้ จะมาอย่างเดียว เห็นแฟนคลับเรียกร้องไม่ได้ เสี่ยจะมาอย่างเดียวเลย เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะคะ อิงฟ้าทำงานแต่เสียใช้เงินถลุงจบ ถูก อุ้ยถูกอีก อุ๊ย ขอบคุณค่ะ <coughs> เดี๋ยวพี่ฟ้าก็จะลงละ เพราะเดี๋ยวจะไปเข้าห้องน้ำเตรียมตัวแล้วก็เดี๋ยวต้องออกละ เขานัดเก้าโมงครึ่ง นี่เพิ่งเก้าโมงห้าสิบห้านาทีเอง มันยังไม่ถึงเก้าโมงครึ่งเลย ดูนาฬิกาอีกทีนึงก็คือเก้าโมงห้าสิบห้าแล้ว จบ แต่ดีค่ะขา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะ อุ๊ย ได้ยินปะ ท้องร้อง อุ๊ย น่ารัก ขอบคุณค่ะ อันนี้ไม่เคยได้ ขอบคุณนะคะ ท้องร้อง ทั้งที่เพิ่งกินมาม่าเมื่อกี้ ยิ้มหวาน ก็มันยังไม่เก้าโมงสามสิบ จะรีบทำไม มันยังไม่เก้าโมงครึ่ง โอ้ยขอบคุณค่ะ ล้อเล่น เขายังไม่เสร็จกันข้างล่าง เขากำลังแต่งตัวกันอยู่ คนอย่างพี่ฟ้าไม่มีคำว่าสาย จบ เขานัดเก้าครึ่งลงไปตั้งแต่ ตีห้า ลงไปรอเขา ใส่เสื้อผ้า แค่นั้น น่ารักปุยมุยขอบคุณค่ะจบ พูดแค่นี้ ถูกหวยลาวไหมคะ ออกอะไรอ่ะ ยังไม่ได้เอามาดูเลยอ่ะ ที่แฟนคลับให้มา น่ารักเนาะ พี่ฟ้าเนี่ยน่ารัก จริง สวยแบบตะโกน ยังไงอ่ะ สวยอย่างเงี้ยเหรอ สวย สวย อย่างเงี้ยเหรอ จริงๆ มันก็ต้องชมตัวเองกันบ้าง เพราะว่าน่ารักจริงๆ บางทีเสียยังชอบอิงฟ้าเลย จบ ออกหนึ่งเก้าหรอ ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดู จะลงไลฟ์แล้ว เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ ไม่หายคิดถึง ยังไม่ได้เข้าด้อมเลย วันนี้หมด passion ในการเข้าแอปพลิเคชันทุกสิ่งส่วน พูดตรงว่าเสร็จธุระก็ขึ้นไลฟ์ TikTok เลย ขออภัยด้วยจริงๆ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบุย ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบุย